สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องการสอนวิชาวิทยาการคำนวณ หรือที่เรียกกันติดปากว่า coding นะครับสำหรับเด็กป .3 คือเราจะมาเจาะลึกกันจากการวิเคราะห์แผนการสอน แล้วก็มีไฟล์เสียงการสอนจริงของคุณครูนิภาภรณ์ช่างไถ จากโรงเรียนวัดเนินยาง มาดูกันครับ เป้าหมายวันนี้คืออยากจะเข้าใจว่าการสอนเรื่องพื้นฐานมาก ๆ อย่างอัลกอริทึมเนี่ยให้เด็กเล็ก ๆป .3 เข้าใจเนี่ยมันเป็นยังไงนะ มีความท้าทายตรงไหน สอดคล้องกับแผนไหม แล้วก็เรื่อง problem based learning หรือ PBL ที่เขาฮิตๆกันเนี่ย มันถูกเอามาใช้จริงแค่ไหนยังไง ลองมาดูกันครับ
ค่ะสำหรับข้อมูลที่เราได้มานะคะ ก็ถือว่าละเอียดมากๆเลยค่ะ มีการเปรียบเทียบเลยว่า ที่สอนจริงในห้องจากไฟล์เสียงเนี่ยกับแผนที่คุณครูเขียนไว้ มันตรงกันไหม แล้วก็วิเคราะห์การใช้ PBL ด้วย มีข้อเสนอแนะ แล้วก็ให้คะแนนมาด้วยค่ะ เรียกว่าครบเครื่องทีเดียว
เยี่ยมเลยครับ งั้นเปิดประเด็นแรกเลย เรื่องความเข้าใจเนื้อหาของคุณครูกับการถ่ายทอด ดูเหมือนว่าคุณครูค่อนข้างเข้าใจเรื่องอัลกอริทึมดีเลยใช่ไหมครับ จากการวิเคราะห์
ใช่ค่ะ อันเนี้ยเป็นจุดแข็งที่เห็นชัดเลย คุณครูดูเข้าใจคอนเซปต์ของอัลกอริทึมนะคะ แล้วก็พยายามถ่ายทอดด้วยภาษาที่เด็กๆ น่าจะ get ได้ มีตัวอย่างประกอบด้วย แต่ที่น่าสังเกตคือ ในคาบเนี้ยจากเสียงที่ฟังอะนะคะ เหมือนจะเน้นสอนการแสดงอัลกอริทึมด้วยวิธีการเขียนบอกเล่าเป็นหลักเลย
อ๋อครับ
ทั้งที่ในแผนนะคะเขาระบุว่าจะสอนครบ 3 แบบเลย คือเขียนบอกเล่า วาดภาพแล้วก็ใช้สัญลักษณ์
และอีกสองแบบล่ะครับ
คุณครูเขาก็บอกไว้นะคะว่าจะเก็บไปสอนคาบถัดไปค่ะ
อ๋อครับครับ ก็น่าจะดีเหมือนกันนะครับ ค่อยๆ ไปทีละอย่างเด็กจะได้ไม่งง แล้วกิจกรรมเริ่มต้นล่ะครับ ที่ให้วาดรูปตามคำสั่ง อันนั้นเป็นยังไงบ้าง
กิจกรรมนำตรงนั้นถือว่าทำได้ดีมากเลยค่ะ สอดคล้องกับแผนนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือมันช่วยปูพื้นได้ดีมากๆ คือให้เด็กได้เจอกับตัวเองเลยว่า ถ้าคำสั่งมันไม่เคลียร์ไม่ชัดเจนเนี่ย ผลที่ออกมามันจะเพี้ยนไปเลย
ครับ
เป็นการโยงไปสู่ว่าอัลกอริทึมที่ดีมันต้องชัดเจนนะ ได้อย่างเป็นรูปธรรมมากๆค่ะ
ฟังดูเป็นการเริ่มที่ดีเลยนะครับ ให้เห็นปัญหาด้วยตัวเองก่อน แล้วภาพรวมความสอดคล้องกับแผนการสอนล่ะครับ เห็นว่าคะแนนส่วนนี้ออกมาดีเลย ตั้ง 85%น่ะ
ใช่ค่ะ คะแนนค่อนข้างสูง ส่วนที่ตรงตามแผนเป๊ะๆเลยก็คือจุดประสงค์การเรียนรู้ สาระสำคัญ แล้วก็กิจกรรมนำที่เราเพิ่งคุยกันไป การอธิบายเนื้อหาหลักๆ ในขั้นสอน รวมไปถึงการใช้ตัวอย่างสถานการณ์ ไปซื้อส้ม 1 กิโลกรัม อันนี้ตรงแผนเลยค่ะ ให้นักเรียนลองคิดลำดับขั้นตอน
ครับผม
แล้วก็มีการให้ใบงานที่ 1 ตอนท้ายคาบ อันนี้ก็ตรงตามแผนค่ะ แต่ว่าก็มีบางส่วนที่ในแผนเขียนไว้นะคะ แต่ว่า ไม่ได้ยินในไฟล์เสียงที่เราฟัง
อ๋อเหรอครับ เช่นอะไรบ้างครับ
อาจจะด้วยข้อจำกัดเรื่องเวลาหรือทำนอกช่วงอัดเสียงก็ได้นะคะ เช่น ในแผนบอกว่าพอทำใบงานเสร็จ จะสุ่มนักเรียนออกมาหน้าห้อง ให้อธิบายอัลกอริทึมซื้อส้มของตัวเอง อันนี้ไม่เจอในเสียงค่ะ
อืม
หรือตอนสรุปบทเรียนที่แผนบอกจะสุ่มนักเรียนช่วยกันสรุป แต่ในเสียงก็จะเป็นคุณครูสรุปให้ฟังเป็นหลัก นอกเหนือนั้นก็มีกิจกรรมอื่น ๆ ในขั้นสรุปตามแผน อย่างกิจกรรมลองทำดู หรือแบบฝึกหัดท้ายบท อันนี้ก็ไม่เจอในเสียงเหมือนกันค่ะ แต่ก็มีพูดถึงการบ้านที่เป็นแบบฝึกหัดนิดหน่อยตอนท้าย ๆ ค่ะ
อืม การที่บางกิจกรรมมันหายไปหรือเปลี่ยนไปนี่ก็น่าคิดนะครับว่ามันส่งผลอะไรมากน้อยแค่ไหน บางทีครูอาจจะปรับตามสถานการณ์หน้างานหรือเปล่าครับ หรือเวลาไม่พอเลยรวบรวบส่วนสรุปไป
ค่ะ ก็เป็นไปได้ค่ะ การปรับเปลี่ยนหน้างานก็เป็นเรื่องปกติของการสอนอยู่แล้ว
ครับ
แต่ถ้ามองในมุมของการประเมินตามแผนเป๊ะๆนะคะ ก็ถือเป็นจุดที่ต่างไปนิดหน่อย
เข้าใจครับ
ทีนี้มาถึงเรื่องที่น่าสนใจอีกเรื่อง คือการเอา problem based learning หรือ PBL มาใช้ เห็นบอกว่าอยู่ในระดับปานกลางถึงดี ตรงนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ใช่ใช่เรื่อง PBL นี่ผมก็สนใจนะ เพราะเหมือนจะเน้นให้เด็กคิดแก้ปัญหาเอง แล้วพอมาใช้กับป .3 จริง ๆ มันออกมาเป็นแบบไหนครับ
จุดแข็งเลยนะคะ คือการเลือกใช้สถานการณ์ปัญหาที่มันใกล้ตัวเด็กจริง ๆ อันนี้สำคัญมากสำหรับ PBL อย่างปัญหาเก็บจานในโรงอาหารที่อยู่ในใบงาน หรือเรื่องไปซื้อส้มเมื่อกี้ คือพอใช้ปัญหาที่เด็กคุ้นเคย มันก็จะจุดประกายให้เขาคิดหาขั้นตอนแก้ปัญหาได้ง่ายขึ้น นี่คือหัวใจของ PBL เลย คือใช้ปัญหาเป็นตัวนำแต่ว่าถ้ามองลึกลงไปในกระบวนการเรียนรู้แบบ
ครับ
PBL จริง ๆ ที่เน้นให้เด็กเป็นศูนย์กลางมาก ๆ ขับเคลื่อนการเรียนรู้ด้วยตัวเอง หรือที่เรียกว่า student driven นะคะ การสอนครั้งนี้ยังค่อนข้างเป็นแบบครูนำหรือ teacher guided มากกว่า
อ๋อ ครูนำ
ค่ะ คือคุณครูจะเป็นคนกำหนดสถานการณ์ ตั้งคำถามนำ ให้คำแนะนำเป็นหลัก บทบาทของนักเรียนส่วนใหญ่ก็ยังเป็นการตอบคำถามครูหรือทำตามที่ครูบอก มากกว่าจะแบบระดมสมองกันเองในกลุ่มย่อย หรือไปสืบค้นหาข้อมูล หาทางแก้ปัญหาด้วยตัวเองแบบอิสระ ซึ่งในเอกสารวิเคราะห์เขาใช้คำว่าเป็นลักษณะ problem based instruction
ครับ
ใช่ค่ะ คือใช้ปัญหาเป็นฐานในการสอน ก็เป็นรูปแบบหนึ่ง แต่ยังไม่ถึงกับเป็น PBL ที่นักเรียนขับเคลื่อนเต็มตัว
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือเหมือนใช้ปัญหาเป็นตัวตั้งต้นให้คิด แต่กระบวนการหาคำตอบเนี่ยยังอยู่ในกรอบที่คุณครูวางไว้ซะส่วนใหญ่ ซึ่งสำหรับป .3 นี่ มันอาจจะจำเป็นหรือเปล่าครับ ถ้าปล่อยให้สำรวจเองเต็มที่เลย อาจจะหลงทางไปไกลหรือใช้เวลานานไปไหม
ในเอกสารไม่ได้ลงลึกขนาดนั้นนะคะ แต่ก็เป็นประเด็นที่น่าคิดอย่างที่คุณว่าเลยค่ะ การสอนเด็กเล็ก ๆ อาจจะยังต้องมีโครงสร้าง มีการนำทางจากครูในระดับหนึ่ง การเป็น Teacher Guided ก็อาจจะเป็นบันไดขั้นแรกที่เหมาะสมก็ได้นะคะ ก่อนจะค่อยๆ เพิ่มความเป็น Student Driven มากขึ้นในชั้นที่โตขึ้น หรือพอเด็กเริ่มคุ้นกับการคิดแก้ปัญหาแล้ว การวิเคราะห์แค่ชี้ให้เห็นว่า ถ้าวัดตามหลัก PBL แบบเข้มๆเลยเนี่ย มันยังไม่ได้เป็นแบบนั้นเต็มร้อย แต่ไม่ได้ตัดสินว่าวิธีนี้ผิดหรือไม่เหมาะนะคะ
เป็นมุมมองที่น่าสนใจครับ แสดงว่ามันก็มีระดับของ PBL อยู่เหมือนกันนะ ไม่ใช่แค่มีกับไม่มีไปเลย แล้วจากทั้งหมดที่วิเคราะห์มานี่ มีข้อเสนอแนะอะไรที่น่าสนใจบ้างครับ ที่จะช่วยให้การสอนเรื่องนี้ หรือการใช้ PBL มันสมบูรณ์ขึ้นได้อีก
มีข้อเสนอแนะที่น่าสนใจหลายข้อเลยค่ะ ข้อแรกเลยคือ น่าจะเพิ่มโอกาสให้นักเรียนได้สืบค้นและระดมสมองกันเองมากขึ้น อย่างตอนตัวอย่างซื้อส้ม แทนที่ครูจะถามนำทีละขั้นๆนะคะ อาจจะลองเปลี่ยนเป็นให้เด็กจับกลุ่มเล็กๆ แล้วลองคิดกันเองเลย ว่าถ้าจะไปซื้อส้มให้ได้ตามโจทย์ต้องทำยังไงบ้าง 1 2 3 4
อืม ให้คิดกันเองก่อน
ใช่ค่ะ แล้วให้แต่ละกลุ่มลองเสนอวิธีคิดของตัวเองดู จากนั้นครูค่อยเข้ามาช่วยสรุป หรือเชื่อมโยงหรือชี้แนะเพิ่มเติม แล้วค่อยโยงเข้าคำว่าอัลกอริทึม หรืออย่างตอนทำใบงานเรื่องเก็บจาน ก็อาจจะปรับให้ทำเป็นกลุ่มย่อย ช่วยกันออกแบบอัลกอริทึมเก็บจานที่ดีที่สุด วิธีนี้นอกจากจะได้ฝึกคิดอัลกอริทึมแล้ว ยังได้ฝึกทักษะอื่นด้วยนะคะ อย่างการทำงานร่วมกับคนอื่น การคุยกันหาข้อสรุป
ครับครับ พวก collaboration negotiation อะไรพวกนี้
ใช่เลยค่ะ ซึ่งเป็นทักษะที่จำเป็นมาก ๆ ในยุคนี้
การให้ทำงานกลุ่มนี้น่าจะทำให้ห้องเรียนคึกคักขึ้นเยอะเลยนะครับ เด็กๆ คงได้แลกเปลี่ยนความคิดกันสนุกเลย แล้วเรื่องการเปิดโอกาสให้นักเรียนมีบทบาทในการนำเสนอหรือสรุปผลล่ะครับ มีข้อเสนอแนะตรงนี้ไหม
มีค่ะ อันนี้ก็สำคัญเหมือนกัน คือควรเพิ่มช่วงเวลาให้นักเรียนได้เป็นคนสรุปและนำเสนอความรู้ด้วยตัวเอง อาจจะลองกลับไปทำตามแผนเดิมก็ได้ค่ะ คือสุ่มนักเรียนออกมาสรุปบทเรียน หรืออาจจะให้เวลาตัวแทนกลุ่มออกมานำเสนออัลกอริทึมที่กลุ่มคิดจากใบงาน แล้วเปิดให้เพื่อนกลุ่มอื่นถามหรือให้ความเห็น
อ๋อ ให้เพื่อนช่วยดู
ค่ะว่าแบบอัลกอริทึมนี้เคลียร์พอไหมมีตรงไหนตกหล่นหรือสลับลำดับแล้วดีกว่าหรือเปล่า การได้ฟัง feedback จากเพื่อนๆ ได้เห็นมุมมองหลาย ๆ แบบเนี่ย จะทำให้เข้าใจเรื่องความสำคัญของความชัดเจน ความครบถ้วนของอัลกอริทึมได้ลึกกว่าฟังครูอธิบายอย่างเดียว
จริงด้วยครับ
แถมยังได้ฝึกทักษะการสื่อสารการคิดวิเคราะห์ไปในตัวด้วยค่ะ
การให้เพื่อนช่วยกันดูนี่ดีเลยครับ บางทีเด็กอาจจะเห็นจุดบกพร่องในอัลกอริทึมของเพื่อนได้ดีกว่าครูมองอีกนะ เพราะเป็นมุมของคนที่ต้องทำตามจริง ๆ แล้วเรื่องใบงานล่ะครับ ที่บอกว่ามันมี 3 วิธี แต่สอนจริงไปวิธีเดียวในคาบนั้น อันนี้มีข้อเสนอแนะยังไง
ตรงนี้ก็มีข้อเสนอแนะที่ชัดเจนค่ะ คือควรชี้แจงขอบเขตของใบงานให้ชัดเจนไปเลย ตอนแจกใบงานก็บอกเด็กไปเลยว่า คาบนี้เราจะเน้นทำแค่ส่วนการเขียนบอกเล่าก่อนนะ ส่วนวาดภาพกับสัญลักษณ์ เดี๋ยวเราไปเรียนแล้วทำกันคาบหน้า การสื่อสารให้เคลียร์แบบนี้จะช่วยลดความสับสนของเด็กได้เยอะเลยค่ะ
ครับครับ
หรืออีกทางเลือกหนึ่งถ้าทำได้นะคะ ก็คือปรับดีไซน์ใบงานให้มันพอดีกับเนื้อหาและเวลาที่สอนในแต่ละคาบไปเลย เช่น คาบนี้เน้นเขียนบอกเล่า ก็อาจจะมีใบงานเฉพาะส่วนนี้พอ ให้ทำเสร็จตรวจกันได้ในคาบเลย ไม่ต้องมีงานค้าง
การปรับใบงานให้พอดีกับคาบนี่ ก็น่าจะช่วยให้ครูประเมินความเข้าใจเด็กได้ทันทีด้วยนะครับ มีข้อเสนอแนะอื่นอีกไหมครับ
มีอีกข้อค่ะ เป็นการมองไปข้างหน้า คือการเชื่อมโยงกับ coding ให้ชัดเจนขึ้น ในจังหวะที่เหมาะสม คือพอเด็กเริ่มเข้าใจคอนเซปต์เรื่องอัลกอริทึมหรือการคิดเป็นขั้นเป็นตอนดีแล้ว คุณครูอาจจะเริ่มชี้ให้เห็นภาพใหญ่ขึ้น ว่าเนี่ยสิ่งที่เรากำลังฝึกคิดกันอยู่นี้แหละ มันคือหัวใจสำคัญของการเขียนโปรแกรมสั่งงานคอมพิวเตอร์นะ หรือที่เรียกว่า coding น่ะ
อ๋อ โยงไปให้เห็นภาพ
ใช่ค่ะ ถ้าคิดอัลกอริทึมได้ดีก่อน ก็จะเขียนโปรแกรมได้ง่ายขึ้น ผิดพลาดน้อยลง การเชื่อมโยงแบบนี้จะช่วยให้เด็กเห็นว่าเรียนไปทำไม เรียนแล้วได้อะไรชัดเจนขึ้นค่ะ
เป็นข้อเสนอแนะที่ครอบคลุมดีจังไหมครับ ทั้งปรับกระบวนการสื่อสารแล้วก็เชื่อมโยงไปอนาคตด้วย ทีนี้มาถึงเรื่องคะแนนกันบ้างครับ โดยรวมแล้วการสอนครั้งนี้ได้คะแนนเท่าไหร่ครับ จากการวิเคราะห์
สรุปคะแนนรวมออกมาที่ 8.5 เต็ม 10 ค่ะ
โอ้โห 8.5
ค่ะ ถือว่าสูงมากนะคะ ซึ่งคะแนนเต็ม 10 เนี่ย ได้ในส่วนความเข้าใจเนื้อหาของคุณครู กับการจัดการชั้นเรียนที่ดี บรรยากาศดูเรียบร้อยดีค่ะ ส่วนที่คะแนนรองลงมานิดหน่อยก็คือ ด้านความสอดคล้องกับแผนการสอน ที่มีบางกิจกรรมในขั้นสรุปหายไปจากเสียง แล้วก็ด้านการมีส่วนร่วมของนักเรียน ที่ยังเป็นครูถามเด็กตอบเป็นหลัก และด้านการบูรณาการ PBL ที่ยังเป็นลักษณะ Teacher Guided มากกว่า Student Driven นะคะ
8.5 ก็ถือว่าสูงมากนะครับ สรุปก็คือเป็นบทเรียนที่ดีมากๆ มีจุดแข็งชัดเจนเลย ทั้งเรื่องครูเข้าใจเนื้อหา อธิบายชัด ใช้ตัวอย่างเหมาะกับป .3 แต่ก็ยังมีมุมที่พัฒนาต่อยอดได้อีก โดยเฉพาะถ้าอยากจะเน้นให้เด็กเป็นเจ้าของการเรียนรู้มากขึ้น ขับเคลื่อนการเรียนรู้ด้วยตัวเอง ตามแนว PBL ที่เข้มข้นขึ้นไปอีก ก็สรุปจากการเจาะลึกครั้งนี้ เราก็ได้เห็นภาพรวมการสอนอัลกอริทึมให้เด็กป .3 นะครับ มีทั้งจุดที่แข็งแรงมาก ๆ อย่างครูเข้าใจเนื้อหา ใช้ปัญหาใกล้ตัวเป็นจุดเริ่ม อันนี้ดีเลย แต่การจะไปให้ถึงการเรียนรู้ที่ขับเคลื่อนจนนักเรียนจริง ๆ หรือ PBL เต็มรูปแบบเนี้ย ก็ยังมีอะไรให้คิดต่อได้อีกเยอะ ทั้งเรื่องกิจกรรม การสร้างปฏิสัมพันธ์ การเปิดโอกาสให้เด็กมีบทบาทมากขึ้น
ใช่เลยค่ะ เราก็มีประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจชวนให้คิดต่อจากเรื่องนี้เหมือนกันนะคะ คือแม้ว่าข้อเสนอแนะจะบอกให้เชื่อมโยงเรื่องอัลกอริทึมกับ coding ในอนาคตหรือชั้นที่สูงขึ้น ซึ่งก็ฟังดู make sense นะคะสำหรับเด็กป .3 อาจจะยังไม่พร้อมเขียนโค้ดจริง ๆ
ครับ
แต่คำถามคือ แล้วจริง ๆ เราควรจะเริ่มสร้างสะพานเชื่อมระหว่างไอเดียเรื่องอัลกอริทึมที่เป็นนามธรรมเนี่ยกับการทำงานของคอมพิวเตอร์ หรือการเขียนโปรแกรมให้มันชัดเจนตั้งแต่เมื่อไหร่กันแน่ มันมีจุดสมดุลตรงไหนที่เราจะเริ่มแนะนำเรื่องพวกนี้ได้ โดยที่ไม่ทำให้เด็กรู้สึกว่าเฮ้ยยากซับซ้อนน่ากลัวเกินไป แต่ก็ยังพอให้เขาเห็นภาพความเชื่อมโยง ความสำคัญของมันได้ อันนี้เป็นโจทย์ใหญ่เหมือนกันนะคะสำหรับการออกแบบหลักสูตรวิทยาการคำนวณสำหรับเด็กเล็ก
อืม นั่นสินะครับ จะปูพื้นฐานแนวคิดพวกนี้ยังไงให้มีความหมาย แล้วจะโยงไปสู่การปฏิบัติจริงได้ยังไงในจังหวะที่พอดีพอดี น่าคิดต่อจริง ๆ ครับ